นึกถึงภาพเด็กๆในโรงเรียนเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ต้องเรียนรู้ในยุคที่โลกหมุนไปด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลแต่กลับขาดเครื่องมือพื้นฐานที่จะช่วยให้พวกเขาเติบโตไปพร้อมกับโลกใบนี้นี่คือเรื่องราวที่ทำให้หัวใจเราหลายคนสั่นไหวและวันนี้เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆที่โรงเรียนบ้านป่านป้างจังหวัดเชียงใหม่ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องการบริจาคธรรมดาธรรมดาแต่มาดูกันว่ามันซ่อนความคิดริเริ่มที่น่าสนใจและอาจจะก่อให้เกิดข้อถกเถียงกันได้อย่างไรบ้าง กลุ่มธนาคารทิสโก้นำทีมโดยนายกิตติพงษ์เหลืองอิงคะสุตผู้บริหารอาวุโสและหัวหน้าสาขาธุรกิจที่สองของธนาคารทิสโก้จำกัดมหาชนรวมกับผู้จัดการสาขาธนาคารทิสโก้เชียงใหม่พนักงานธนาคารและทีมงานจากสมหวังเงินสั่งได้ได้ร่วมมือกันมอบแท็บเล็ตมือสองที่ยังคงอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานรวมทั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ เครื่องให้กับโรงเรียนบ้านป่านป้างซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการทิสโก้ร่วมใจ สิบห้าที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่โดยมีนายเชวงศักดิ บุญกนิษฐ์ผู้รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนจำนวนมากมาร่วมรับมอบด้วยความยินดี แม้ว่าโรงเรียนบ้านป่านป้างจะอยู่ในช่วงการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ภายใต้โครงการทิสโก้ร่วมใจซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ทีมงานทิสโก้ตระหนักถึงความเร่งด่วนในการสนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กๆโดยเฉพาะทักษะด้านดิจิทัลที่กลายเป็นสิ่งจำเป็นในโลกปัจจุบันเพื่อให้เด็กๆสามารถแข่งขันและปรับตัวได้ดีขึ้นตัวอย่างเช่นทักษะเหล่านี้ช่วยให้เด็กเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อค้นหาข้อมูลการทำโปรเจกต์ออนไลน์หรือแม้แต่การเรียนภาษาต่างประเทศผ่านแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งเป็นพื้นฐานที่เด็กในเมืองใหญ่หลายคนมีอยู่ แล้วแต่เด็กในพื้นที่ห่างไกลอาจพลาดโอกาสนี้ไป ดังนั้นทิสโก้จึงเลือกมอบแท็บเล็ตมือสองจากสมหวังเงินสั่งได้ที่ได้รับการตรวจสอบและซ่อมบำรุงให้พร้อมใช้งานเต็มรูปแบบให้กับโรงเรียนขนาดเล็กแห่งนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีอุปกรณ์การเรียนรู้ด้านดิจิทัลเลยเพื่อให้นักเรียนและครูสามารถนำไปใช้ในการเรียนการสอนแบบบูรณาการเช่นการเรียนออนไลน์การสร้างเนื้อหาเชิงโต้ตอบหรือการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ผ่านเกมและแอปพลิเคชันต่างๆที่ช่วยให้การเรียนรู้สนุกและเข้าถึงง่ายขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปการใช้แท็บเล็ตมือสองไม่ใช่แค่การประหยัดงบประมาณแต่ยังเป็นการส่งเสริมความยั่งยืนและการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นจุดที่ก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจสงสัยว่าการบริจาคอุปกรณ์มือสองเพียงพอหรือไม่สำหรับการพัฒนาการศึกษาที่แท้จริงหรือว่าธุรกิจเอกชนอย่างธนาคารควรเข้ามามีบทบาทในการศึกษาเพียงใดโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับการลงทุนจากภาครัฐที่อาจครอบคลุมมากกว่านี้คุณคิดอย่างไรการพึ่งพาบริษัทเอกชนในการสนับสนุนโรงเรียนอาจเป็นทางเลือกที่ดีในยุคที่งบประมาณรัฐบาลมีจำกัดแต่ก็อาจนำไปสู่ความไม่เท่าเทียมกันหากไม่มีการควบคุมอย่างเหมาะสมและนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างรุนแรงเราควรให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ดิจิทัลมากกว่าการพัฒนาอาคารเรียนหรือไม่ ในขณะที่อาคารใหม่กำลังก่อสร้างแต่แท็บเล็ตเหล่านี้ช่วยให้เด็กเรียนต่อได้ทันทีไม่ต้องรอให้เสร็จสิ้น ที่มากลุ่มธนาคารทิสโก้ กลุ่มธนาคารทิสโก้ ลองคิดดูสิคุณเห็นด้วยกับแนวทางนี้หรือไม่หรือว่าคุณมีมุมมองอื่นๆที่อยากแบ่งปัน แสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราชื่นชอบการสนทนาที่สร้างสรรค์และช่วยให้ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยกัน